สวัสดีค่ะ
สวัสดี
เนื่องจากตอนนี้พวกเราก็เป็นผู้ประสบภัย นะคะ ถึงแม้ว่าจะไปเจอกันหน้าเวทีไม่ได้
เราก็อยู่ข้างหลังเวที
เราก็อยู่หลังเวที
เวทีนะครับ
เปิดชมไปพลางๆก่อน ตัวแห้งแล้วจะออกไป โอ้ยค่ะโชคดีมากนะคะ ว่าเรายังมีที่พักพิง นะคะ
ท่านเบาแล้วครับเบากับเราแล้ว
อ่าเบาแล้วนะคะ
มีแล้ว
นะ
ของเรา
อยากให้อยากให้พวกเราได้ออกไปอยู่ในบรรยากาศที่สวยงามนะ เดี๋ยวท่านก็จะหยุดให้เรา เพราะเมื่อกี้บ่นร้อนกันไง บอกว่าอย่าบ่นอย่าบ่น
ท่านก็อ๋อร้อนใช่ไหม
เออ
ท่านก็ประทานมาให้แล้ว
เออ
นะคะ
ท่านก็รับรู้แล้วว่ามีจริง
เป็นไงบ้างคะ
เปียกค่ะ
นี่นี่ ผมเมื่อกี้คือยังไง
เป็นไงบ้างคะ
เอาแม่ไปเล่นน้ำที่ไหนมา
เหตุการณ์คลี่คลายแล้วค่ะไปแล้วค่ะ
พี่คลายแล้วค่ะเย็นแล้วนะคะ
ค่ะ
แม่ไปไหนมา
ฮะ
แม่ไปไหนมา
ไปทำพิธี
ไปอาบน้ำ
ไปเล่นน้ำมาก็ไม่บอก
ก็
โอ้โห
ถ้า อีกสักแป๊บหนึ่งน่าจะ เริ่มงานต่อได้นะคะ
ค่ะ ไปแล้วค่ะ
ซับหน้าซับตากันให้เรียบร้อยนะคะ
ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ
ระวังเป็นหวัด
พี่กำลังทำเสพาอยู่เลยค่ะ
กลับตอนนี้บวมแล้วกลับไม่เท่าไหร่
เดี๋ยวเดี๋ยวร้องใหม่เลยนะคะ ร้องใหม่ตั้งแต่ต้น
บด บวม
เราไหมละต้น
บดบวมไปหมดแล้ว
ใช่ครับตอนนี้
ก้อนนี้กำลังมา
เบาๆแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอ การ LIVE ข้างนอกนะคะของไทย พี บี เอส นะคะ สักครู่นะ
เซลล์แตกแล้วจ้า เซลล์ไม่สามารถออสโมซิส
นานๆเล่นปิดไม่เป็นว่ะ จบไม่ลงค่ะ
เขาปิดยังไง
เอาสิ
ข้างบนกากบาทข้างบน
เลยเหรอ ออกออกออกไม่ได้ค่ะ ช่วยด้วย
มาแล้วเดี๋ยวนะคะ
อ้าวยังยังไงอ่ะ
อ่า มีปะ
หนูอยู่ตรงไหน
อันนี้จอยนั่นนะคะ
จ๋า
อันนี้ไหมคะ เอ็นนะ
อ่า เดี๋ยวเจอกันนะคะ พักสักครู่